ร้อนแรมมาเนิ่นนานเพียงหนึ่งใจ กับทางที่โรยเอาไว้ด้วยความหนา ถูกแหลมคม ทิ่มแทง จน ร้อนแรมมาเนิ่นนานเพียงหนึ่งใจ กับทางที่โรยเอาไว้ด้วยความ ร้อนแรมมาเนิ่นนานเพียงหนึ่งใจ กับทางที่โรยเอาไว้ด้วยความหนา ถูกแหลมคม ทิ่มแทง จน
ขอโทษที่รบกวนนะคะ อยากเก็บผ้าค่ะ มาตากผ้าไม่ได้เอาอะไรมาให้กินหรอก ไม่รู้ว่าเธอจะกินอะไรแมลงเหรอ เดี๋ยวนะเดี๋ยวตากผ้ารีบไปแล้วให้แม่เธอมาป้อนนะ โอเคไหม นอนไปก่อนนอนรอไปก่อน เออ เมื่อไหร่น้องเธอจะฟักออกมาน่ะ คาดว่าอีกตัวแม่ ไข่อีกใบไม่น่าจะฟักก็แหละ เธอแม่เธอไปไหนแล้ว ร้องทำไมอ่ะ วายอะไรอ่ะ ตกลงว่าน้องเธอจะไม่ฟักแล้วใช่ไหมเนี่ย เธอมีขนแล้วนะ ขนเธอเริ่มมาแล้ว เดี๋ยวก็บินได้แล้วใช่ไหม โอเค โอเค รอแม่เธอนะ บินไม่ไหวเหรอเธอ เธอบินออกจากรังแล้วเธอไปตกปุ๊กตรงนั้นใช่ไหม เธอต้องฝึกบ่อยๆนะ ขนเธอเต็มแล้วอ่ะ
เจ้าบินไปแห่งใดนก เจ้าบินไปแห่งใด ฝากไปทีได้ไหมนก